สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับช่วงนิทานกับการเรียนรู้โดยคุณครูรุ่งนภาแก้วสุวรรณนะคะ คุณครูสอนวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ เด็กๆคะเราจะได้พบกับนิทานกับการเรียนรู้ในเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมนะคะ
พร้อมกันนะครับ บ้านของกระต่ายป่าอยู่ในโพรงดินกลางสวนมะพร้าว แม่กระต่ายมีลูกกระต่ายสองตัว ตัวหนึ่งสีดำเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน ตัวหนึ่งสีขาวปุยฝ้าย แม่กระต่ายรักลูกกระต่ายทั้งสองมาก และสอนให้ลูกร้องเพลง
กระต่ายขาวลูกน้อย คอยเฝ้าประตูไว้ หมาป่ามันมาใกล้ อย่าได้เปิดประตู กระต่ายขาวลูกรัก เจ้าพักอยู่ที่ไหน หมาป่ามันไปไกล จงได้เปิดประตู
วันหนึ่ง แม่กระต่ายกับลูกๆปลูกผักอยู่หน้าบ้านอยู่ดีๆ ก็มีลมพัดแรงเหมือนมีพายุ ยอดมะพร้าวส่ายไปมาตามแรงลม มะพร้าวแก่จัดตกลงมาใกล้ๆ แปลงผักของแม่กระต่าย ลูกกระต่ายต่างพากันตกใจวิ่งหนี เพราะคิดว่าฟ้าถล่ม แม่กระต่ายร้องบอกลูกๆว่า
อย่ากลัว อย่ากลัว
ลูกกระต่ายดำวิ่งพลางร้องอย่างสุดเสียง
ฟ้าถล่มหนีเร็วหนีเร็ว
แม่กระต่ายจึงตะโกนออกไปอย่างสุดเสียง
หยุดก่อนลูกๆ ไม่ใช่ฟ้าถล่ม ลูกมะพร้าวต่างหากที่ตกลงมาจากต้น
ลูกกระต่ายทั้งสองยังไม่วางใจ ต่างแหงนมองท้องฟ้าอย่างหวาดกลัว เมฆฝนกำลังเคลื่อนผ่านไป ยอดมะพร้าวคงส่ายไหว และท้องฟ้าก็ยังอยู่ที่เดิม จากนั้นแม่กระต่ายเข้ามาปลอบลูกๆให้หายกลัว แล้วพูดว่า
อย่าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมสิจ๊ะ
กระต่ายตื่นตูมเป็นอย่างไรล่ะจ๊ะแม่
กระต่ายตื่นตูมเป็นกระต่ายในนิทาน ถ้าลูกอยากฟังก็มาช่วยแม่ปลูกผักให้เสร็จก่อน
เมื่อได้ยินดังนั้น ลูกกระต่ายจึงรีบช่วยแม่กระต่ายปลูกผัก ลูกกระต่ายดำปลูกผักกาดขาว ลูกกระต่ายขาวปลูกผักกาดเขียว แม่กระต่ายปลูกกะหล่ำปี ครอบครัวกระต่ายช่วยกันปลูกผักไว้เป็นอาหาร
เมื่อไรแม่จะเล่านิทานล่ะจ๊ะ
เมื่อแม่กระต่ายได้ยินดังนั้น จึงเริ่มเล่าเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ลูกฟัง
เรื่องกระต่ายตื่นตูม กาลครั้งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะที่กระต่ายหลับอยู่นั้น เกิดลมพายุใหญ่พัดกล้า ลูกตาลบนต้นหล่นตุ้มลงมาที่พื้น เกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจสะดุ้งตื่น คิดว่าฟ้าถล่ม จึงวิ่งหนีสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย เมื่อเสือกวาง ม้า แรด แพะ และสัตว์อื่นๆเห็น จึงถามว่า วิ่งหนีอะไรมา กระต่ายก็บอกว่า ฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นฟังกระต่ายไม่ทันตริตรอง ก็พากันวิ่งหนีกันจ้าละวัน ทำให้มีสัตว์ได้รับบาดเจ็บและตาย พระยาราชสีห์เป็นผู้มีปัญญา เห็นเสือ กวาง ม้า แรด แพะ วิ่งหนีกันอย่างโกลาหล จึงถามว่า วิ่งหนีอะไรกันมา เสือ กวาง ม้า แรด แพะ จึงหยุดและเล่าให้ราชสีห์ฟัง เมื่อรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ราชสีห์จึงให้พาไปยังที่ที่บอกว่าฟ้าถล่ม และเมื่อไปถึงต้นตาล ที่ที่กระต่ายนอนอยู่ ราชสีห์เห็นลูกตาลตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจทันทีว่าตอนที่ลูกตาลตกลงมา กระต่ายตกใจ คิดว่าฟ้าถล่มจึงวิ่งหนี จึงทำให้สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาตริตรอง พากันหลงเชื่อ จนทำให้บาดเจ็บและล้มตาย
เมื่อแม่กระต่ายเล่าจบ ลูกกระต่ายต่างพากันปรบมือด้วยความพอใจ และลูกกระต่ายดำพูดขึ้นมาว่า
ฉันเกือบเป็นกระต่ายตื่นตูมไปแล้ว ดีนะที่แม่เรียกไว้ทัน
ฉันก็เหมือนกัน ต่อไปหากเกิดอะไรขึ้น เราต้องคิดให้ดีเสียก่อน ไม่เช่นนั้นเราจะเป็นเหมือนสัตว์ในนิทานกระต่ายตื่นตูม
แม่กระต่ายได้ฟังก็ยิ้มพอใจ ชวนลูกๆกลับเข้าบ้านและทำอาหารแสนอร่อยกินเป็นอาหารมื้อค่ำ
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆนิทานเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมสนุกไหมคะ เมื่อเราฟังนิทานกันจบแล้วนะคะก็เป็นหน้าที่ของเด็กๆละค่ะ ต้องทำการบ้านนะคะลูกการบ้านในวันนี้ให้นักเรียนทุกคนหยิบหนังสือแบบฝึกทักษะภาษาขึ้นมาเลยค่ะเปิดไปหน้าที่12นะคะ เราจะทำการบ้านกัน2ข้อนะคะข้อที่1ให้นักเรียนบอกว่าครอบครัวของกระต่ายนี้มีใครบ้างและแต่ละตัวนั้นทำหน้าที่อะไรนะคะหลังจากนั้นเราก็วาดภาพครอบครัวของกระต่ายในขณะที่เขากำลังทำกิจกรรมกันอยู่นะคะ และในการบ้านข้อที่2ก็คือให้นักเรียนบอกเหตุผลว่าทำไมนะแม่กระต่ายจึงต้องเล่านิทานเรื่องกระต่าย ตื่นตูมให้เด็กๆฟังนะคะ เมื่อเราทำการบ้านกันเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมส่งให้คุณครูตรวจด้วยนะคะเด็กๆทุกคนคะเราจะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ